บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด ข้าพเจ้านายเอกพลวจันทร์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตลาคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันทริเกวิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคหเนเคหวตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลธารวิสเมยกคันทัพพนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวาลวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิทัสสหิจโลกดาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกาหิกานังเทวานังเอตทะโหเสยยังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารันเตหิทะสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมายมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสายามาติอรโคตาเทวตาไสยถาปินามะภรวาปุรโสสัมมัจฉิตังวาพหังปสารยะปสาริตังวาพหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะอิมังธรรมสมยังทกิทาเยวะอัปปราชิตสังกันติ อัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุมกังสุสารทิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เขตวาขีลังเขตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกขิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเนสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอตินมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตพลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวทวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตพลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิต เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโลทะภาสิสามีติเอวัมพันติติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะสิโลกะมนุกะสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตาสิริคัพพลังมหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิราภิญโยปัญญสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปามะกลุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปตุละหูญาณังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตมัคทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัคทักขุงทิสาสัพพาพุทธาหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะกิตวานะจักกุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสสตสหัสสาวยคาภุมมากปิตวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมทัมมานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังจะสหัสสาเหมาวตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังอิเจเตโสระสัสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังภูมิโรราชาคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยาคานังปยิรูปาสติภูมิโรราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวะนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตาลโทปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวทานามาปหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติภุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวทานามาปหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวทานามาปหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวทานามาปหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุมิคูนังสมิติงวะนัง ปุริมาทิสังทตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรูปโคกุเบโลตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทานลมานาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญญานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจักวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักกินนุคันทุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวโสโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโปนโลราชาชโนสัพโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพโรชุยวัชชาสายเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชุพิโมทามานาภิกามุมิคุนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสลาสหตัจฉกากัมพลสัตตาลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิจาปจิ วิสุทธจักคูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุโทสนาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาภิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาลาโทนมุจิสหตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมูสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวะนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโถทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมิคุนังสมิติงมะนังอัฏฐาคูจางภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริตกาจโลชาจะอุมมาปุวานิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะลุจิลาอาคู อาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอากูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลกามหาปาลกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสตามัตตาหาลัคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวะนังสเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒจาติมะคีรังโอคตินนะมะนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันนังวะอสิตาติตังสุภมาปรมันโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุมโลตินโสจะโสปะคาสมิติงวานาสาสพมะโลกานังมหาปมาวิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสีโสทัสเสตาอิสลาอาโคปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาลเสนาภิกามิปันหสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหตะพันธตะลาคีนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาภวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวะเสตัญจสพังอภิญญายะววคิตวานะจักกุมาตโตมันตยิสถาสาวเคสาสเนละเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเคหิปะกัมมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสาละตะนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิภสีเทวานารายปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยขคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนะ เมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณนะมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคะกุละคัต คันทกะ ชยชย คัจฉคนณตุลงสุละ สุกะละภุจงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังคลาชลัญญาภวเคชยชยวรุณนะยักเข ชยชยลักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมน คะ ทะคะนาชยชยราชาธิราชสารชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหรินเทวา ชยชยพัมมาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัตถโกอัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยา ชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโล จะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโคชยโมทิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโคชยโมทิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโคชยโมทิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโคชยโมทิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโคชยโมทิมันเทปโมทิตาชยตถานาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาชโยอุโคชยโมทิมันเทปโมทิตาชยตถาสพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปตาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขจิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนละถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหะกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดสัมมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเน นากปินทิกัสสะ อาราเมตตะโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโลติสเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโลติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามะตาสพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโลติสพเพธัมมานัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมะนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภิทุนนันติอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวาขมายะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขะเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามะริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณจุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสนสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามะลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิงกิ ยังกิงกิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐานีอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจายุ ริยุปัจจายะ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถวิหารมัตถเลเทราจมัจจานวกาจะพีขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัตสัมภวาสังเสยทาตาอัตถโวปปาติกังนิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคคาลาสังโฆตุสมโคอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสตานังสมิทางเนตุเมทนีมาตาปิตาจตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติจิตยาทานังรัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังปตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่พระนางสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ